สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยนี่นี่เห็นว่านี่ ก้อยกุ้งนี่เต้นดงๆเลยนี่จ้ะพี่น้อง หอมโอ้หอมขนาดเลย
ปิดมือในกัดดีแล้ว ตามเสียง
หอมข้าวคั่วโอ้ยไปแล้วไปแล้วเด้งเด้งแล้ว
เอาเจ็บไม่ดีตัวนี้
เต้นดงๆเลยพี่น้อง เบิ่งเลยพี่น้อง เต้นดงๆเลยนี่เห็นบ่นี่ ว้าย
กุ้งเต็มอยู่มันกุ้งนะบนนั้นยังเรียนอยู่เลย
เขาพ่อกินบ่หมากนี่ นั่นแหล้วบอกว่าให้มาเขา
อืม
ก้อยกุ้งกับน้ำตกพี่น้อง
หมูก็ไปขาวหันไปพี่น้องเลย <laughs> ตัวหมู
ตกหมู
ขาวเพื่อก็จะก็ขาวตลาดแล้วหัน
เอาไปแล้วไปแล้วเฮ้อ โอ้มันสดอีหลีตัวนี้พี่น้อง เด่นดงดองเลยกุ้งโคโยตีแม่พี่น้อง <laughs> อุ่นนะเออ อัน น้ำตกหมูก็หอมหอม
เอา
น้ำตกหมูพี่น้อง แต่แซ่บขนาดหอมขนาด
ปวดขาดีวะ
โอ้ กุ้งเต้นพี่น้อง
เรียกตี
กุ้งโคโยตีมันน่ะไต่งมๆเลยเอาบัดนี้เอา เต้นลงถ้วยน้ำตกแล้วพี่น้อง
นะฮะซุ้มกัน
โอ้แซ่บคักพี่น้อง มามามา
ปักหลาย
ไต่งมๆเลยโอ้ เอาให้พี่น้องเบิ่งเลยจะค่ำเลย
อืมเสียบเลยเนาะ
ถุงละสามสิบบาทพี่น้องพอซื้ออยู่
เสียบเลย แต่ก็สู้ก่อยกินนั่นเลยเลยกินงานจานด่วนเนาะ
โอ้โห
คือกินนะครับ ตัวยังเนี่ย
ไปไปเช็ค
เอา น้องมันจะได้เข้าโรงพยาบาลเธอปฏิครับ
โอ้ มันเนี่ยมันลง
ผมถ่ายอยู่อะ ทางบ่ไปครับ หากิน อืมครับ ทำไม อ๋อก็จะตีไปเนาะ
กุ้งโคโยตีกุ้งโคโยตี ผักก็ก้อยเนื้อเหมือนพี่น้อง เนาะ ตัวเนื้อบ่ต้องกินมากินก้อยกุ้งนั่นล่ะ
แซ่บก็แซ่บแล้ว
ก้อยกุ้งแซ่บ ย่อยง่ายนำ
มันมันดินนะ มันขึ้นนะ
อืม
น้องมึงไปน้องมาเลิกพี่นะ ได้กินจะกินข้าวแรงกันเลยนั่นกินข้าวแรง มันคือหาแนวกินดีพี่น้องเลย คือหาแนวกินคือคือตัวออกตอนไปตลาด ตลาดก็ไม่ค่อยมีคนในพี่น้องไอ้มีแต่พม่ามาตลาดพม่า
เขาย่าน ย่านโคโรนาบ่
อืมแต่พม่าเต็มตลาดนะ อืม
แซ่บครับพี่น้อง ก้อยกุ้ง
โคโยตี้ อืม
โอ้ ดิเดียวเดียว
คักหลาย ตากินเนี่ย
อาจจะน้องไปผู้เดียว มาดามบ่ไป
ไม่ได้มาเลยรถใหญ่ไปนะ มาค่อยไปบ่ได้หยังพี่น้องรถใหญ่ไป ไปเติบอยู่ไปกลับก็สามสี่โลอยู่
อืม
ครับ อืม ผมดีนะทำไมเลย เต้นกับตาด้วยไหม
จำน้องตัดผมใหม่แล้วพี่น้อง
อืม
ฝีมือมาดามมันนะ จ้างตัดผมอะไรกินดอกพี่น้องเลย อืม
จับเนาะ
หมดหมดนะ
หึ
รับบ่
จับแล้ว
เสียดายพี่น้องอาจารย์น้อง เอาถุงผักกินไหม ผักแพรวไหมพี่น้อง
อืมเดี๋ยวนะไปเอากิน
อืม ครับ บ่ได้กินข้าวแล้วมันมันสินอนหลับเนาะพี่น้อง ตอนแรกบ่พากันหิวเด้พี่น้อง คิดบ่ออก จักสิกินอิหยัง กินพอก้อยกุ้งแล้วมาดาม
ไปน้ำกันบ่มีเลยพี่น้องอยากไปตลาดน้ำกันอยากกินหนังบ่มี ร้านก้อยเนื้อใหม่เป็นตลาด
อะไรแบบเนี้ย
คุณเน่
อืมหอมพะ อืม
ครับเรียนลองใหม่แล้วนะ มัน ลงดากะลีตัวนี้ใส่มาเลย
อยาก
เอามาเลยยิ้มนะ มันมือเลย
เบิด
มันจะครับ ว่าจะกิน
เพียงซอสพี่น้อง แตงก็หวานขนาดพี่น้อง
ตลาดแกงเราให้อวด
แตงอ่อนขนาด
ซื้อร้านกลางตลาดพุ่น
โอ้ยของข้าวแล้วก็ตามด้วยของหวานคือเก่าแล้วพี่น้อง ร้อยละสามสิบห้าบ่โอ้กระเด้งใช่ปะ
เจ็บมากของหันพี่น้องอยู่สวนมาหัน แข็ง พอมือดังตุ๊บๆเอาเลยแล้วพอ หวานหวานอีกเรื่องหนึ่งอะนะ
อืม <laughs> หวานครับพี่น้อง
แล้วสามสิบบาท
อืม
เดี๋ยวมึงจะหวานดีนะ เคยกินในไร่มันหวานในไร่
มา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
สักหน่อยกันเดี๋ยว
อืม
หวานแท้ว่าจะ อืม หวานดีตัว หวานพูดนั่นนี่เนาะ
เอาโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้ส่ำนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณที่ติดตามรับชมเลยจ้ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า
สวัสดีพี่น้อง